สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
ป้า มือพี่
กินน้ำหรือกินมือกัน ดู
กินดีๆอะห่วง
ไปกินน้ำ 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 เอาละ โอ้ตีลังกา ตีลังกา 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 สปาโคลนแต่เช้า เนี่ยค่ะ ถ้าไม่อาบน้ำก็คือจะไม่อึนะคะ นิสัยเขา เดี๋ยว ชักกระเดียวกระเดียวกระเดียว เอา
สบาย สบาย เออ สบาย
ตัวอะไรนะ โอ้แม่
มาดิ
โอ้
โอ้
โอ้ หัวแตก น็อกเอาท์หนึ่งรอบ นั่นนะคะนักขุดบ่อ
โอ้
นักขุดบ่อ โอ้โห
เยอะเต็มเลย
นะ
มันน้ำอ๋อ อย่า
ดูไปถ้าคุยนะ โอ้
เมษา
ใครอยากขุดบ่อจ้างเมษาได้นะคะ ดูว่า ถ้าขุดบ่อ ท่าประจำคือตูโตง พี่ปอคำ พี่ปอคำท่าประจำน้องนะคะท่าดากตรง แบบว่า แม่อาลาจะขุดบ่อไว้คุณมา เอาไว้กินน้ำเอง เวลาหลาหิว มา เบิ้ง นั่น กินดินเซย เขาให้กินน้ำ เขาเลยให้กินดิน นั่น เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง เบิ้ง เห็นยัง นั่นแซ่บบ่
แซ่บอีหลี
โอ้แซ่บอีหลี ก็บอกว่า ความสามารถพิเศษเด้อค่ะเบิ้ง ขนาดพี่ฉีดน้ำไว้บ่ให้จกก็ยังจกได้เอา เอา <laughs> โมโหแล้ว โมโหแล้วครับท่านโมโหให้พี่แป้งแล้วครับพี่แป้งแกล้ง พี่แป้งแกล้งเอาแล้วครับ สั่งหงุดหงิดเอา อ๋ออย่าแกล้งลาลาสิกินมันวะ
ดินหายไปไหนหมด
<laughs> กุดมาพี่ฉีดออกหาย <laughs> พี่แกล้งลาให้ยังลาสิกินนะเอาหยิบไปได้เอา หยิบไปได้ วันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะออกไปวิ่งเล่นกันนะคะ แล้วเราก็รอไม้ด้วยค่ะ เพราะว่าไปตัดไม้แล้ว ยังไม่ได้ไปขน รอไม้มาเสริมคอกโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เออ ก็จินจะได้ดินนะอาบน้ำให้ดีๆเนี่ยสิได้รอเขาบอก นี่นะคะ
เอ้ย
รอไม่ถึง5 นาที30 วิยังไม่ได้เลยนะครับ นอน อัด
เดี๋ยว
เอาอุ้ย
เอ๊ะตัวอะไรนี่
ตัวอะไรนี่เป็นว่า <laughs> อุ้ย เอาขี้โคลนไป โอ้ข้างหนึ่งยังรออีกข้างหนึ่งยังม่อม
โชว์ทางรอหน่อย
เธอทางรอหน่อย สปาโคนโอ้
ขอทานนี่หน่อย
เนี่ย ว้าย เนี่ยเอาของหลาออกทำไมหลาชีท่าแป้งคนวะ โอ้โหท่าแป้งแบบนี้บ่เอาเด้อค่ะ <laughs> บ่เอาน้ำเด้อค่ะ เขาอาบน้ำแล้ว <laughs> บ่เอา เจ็บปะนั่นเจ็บบ่ บ่เจ็บดอก
เอ้ย
เต็มปากเลย
ใจเย็นๆไม่ปล่อย
สิได้อาบน้ำเพราะ
อร่อยไหม
เข้มเข้ม ยื้อ อ๋ออ๋อ คลิปต่อไป FC อยากให้ หมูอ้วนทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวสาวจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะเข้าไปตอบทุกท่านนะคะ อุ้ยโดนหัว นะคะ ว่าจะพาเมษาไปไหนไปเที่ยวไหนกันนะคะ แต่ว่าอีกต่อไปก็ รอ อีกไม่กี่วันก็คงจะได้ สู่ขวัญนะคะ
เฮ้
ยัง
นี่นะ มานี่ก่อน มาอาบน้ำรอๆก่อนเร็ว เอ๊ะ อาบน้ำรอๆก่อนเร็ว
นะ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พอแล้ว ให้เราแล้ว ขอแค่นี้
เลิกเล่นน้ำ ทาวิกน้ำ
โอ้ยเนาะเอาไว้เองพอดีเห็นว่าไหม
ในรถไม่มีหรอ ป้าขับรถไปไม่มีหรออยู่ในรถอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเริ่มจะเบื่อน้ำแล้ว เพราะว่าออกมาหาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ออกมาข้างนอกแล้วกินน้ำ เดี๋ยวก็จะได้ให้แม่พลอยกินนะคะ ก็ เอาจริงๆว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอยากให้เราทำอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยว เราก็จะทยอยทำตามไปทุกคลิปนะคะ กินน้ำ
ใส่ง่วงใส่ง่วง
ใช่
ใส่ง่วงใส่ง่วง
แต่ปากอิ่มหรือยังฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะ อิ่มหรือยัง จะได้ให้แม่กินด้วย
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
เออ อะ โอ้ย ฉันรู้ว่าเธอหิว เราจะทำแบบนี้โอ้
โอ้ดึงไปแล้ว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 
หนาว แกต้องไปถือไม้ใช่ไหม
ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วกัดไว้เอาไปแล้วเอามันเตะ เตะนะคะ แฉะหมดเลยทีนี้ ก็
ไปอาบน้ำเหรอ
ไปแล้วนะคะคลิปนี้จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ